ยี่สิบ คุกสุดโหดที่สุดในโลก เรือนจำมีอยู่มากมายทั่วทุกมุมโลก แต่ละที่ต่างแตกต่างกัน บางเรือนจำจะเน้นฟื้นฟูผู้กระทำความผิดให้เป็นคนที่ดีขึ้น และปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างมีมนุษยธรรม แต่ก็มีหลายๆที่ปฏิบัติต่อผู้กระทำความผิดอย่างไร้มนุษยธรรม ทั้งยังขาดสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานอย่างรุนแรงในเรือนจำเหล่านี้นั้น ผู้ต้องขังต้องเผชิญกับการใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ซึ่งรวมถึงความแออัดยัดเยียด สิ่งอำนวยความสะดวกที่ไม่ถูกสุขลักษณะ การดูแลทางการแพทย์ที่ไม่เพียงพอ และในบางครั้งยังรวมถึงความโหดร้ายของผู้คุมขัง และเพื่อนนักโทษคนอื่นๆอีกด้วย และในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับ ยี่สิบ คุกที่โหดร้ายที่สุดในโลก ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ ไปรับชมได้เลย ยี่สิบ เรือนจำเบลมาร์ช สหราชอาณาจักร เรือนจำเบลมาร์ชตั้งอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เรือนจำแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องมาตรการที่มีความปลอดภัยสูง และเป็นที่คุมขังของผู้กระทำความผิดที่มีโทษร้ายแรงที่สุดในประเทศรวมถึงผู้ก่อการร้ายและอาชญากรที่มีความรุนแรง แม้จะเป็นหนึ่งในเรือนจำที่ปลอดภัยที่สุด แต่ก็มีชื่อเสียงในการใช้ความรุนแรง ซึ่งทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งในเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในโลก บ่อยครั้งที่เรือนจำแห่งนี้มีรายงานจากนักโทษเกี่ยวกับความแออัดของเรือนจำ ซึ่งยิ่งทำให้มีความตึงเครียดรุนแรงมากขึ้น และยังเพิ่มโอกาสในการเกิดการใช้ความรุนแรงในหมู่นักโทษเรือนจำยังต้องเผชิญกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการดูแลทางการแพทย์ที่ไม่เพียงพอ ซึ่งนำไปสู่ปัญหาทางร่างกายและจิตใจที่ไม่ได้รับการรักษาในหมู่ของผู้ต้องขังอีกด้วย และด้วยที่นี่เป็นเรือนจำที่เอาไว้คุมขังผู้ต้องขังที่มีโทษสูง ที่นี่จึงเป็นที่สนใจของประชาชน และยังมีการล็อกดาวน์อยู่บ่อยครั้งจึงเป็นต้นเหตุทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ตึงเครียด ทำให้ผู้ต้องขังบางส่วนไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้ มีรายงานการทำร้ายตัวเอง และการฆ่าตัวตายที่สูงอย่างน่าตกใจ สะท้อนถึงความเสียหายทางจิตใจอย่างรุนแรงของผู้ต้องขัง ชื่อเสียงของเบลมาสในเรื่องสภาพที่โหดร้าย การขาดการดูแลสุขภาพที่เหมาะสม และความรุนแรงในระดับสูง ทำให้เป็นหนึ่งในเรือนจำที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก สิบเก้า เรือนจำนิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา เรือนจำแห่งรัฐนิวเม็กซิโก ตั้งอยู่ใกล้เมืองซานตาเฟ่ สหรัฐอเมริกา มีชื่อเสียงในด้านประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความรุนแรง และสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย เรือนจำแห่งนี้ได้รับการกล่าวขวัญไปทั่วโลกจากเหตุการณ์จลาจลในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นการจลาจลในเรือนจำที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอเมริกา โดยมีผู้ต้องขังถึง สามสิบสาม คนถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม และเรือนจำได้รับความเสียหายอย่างหนัก เรือนจำแห่งนี้ยังมีปัญหาผู้ต้องขังมีเยอะจนเกินไป ทำให้อยู่กันแบบแออัดเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้เกิดความตึงเครียดและความรุนแรงระหว่างผู้ต้องขังอยู่บ่อยครั้ง เรือนจำแห่งรัฐนิวเม็กซิโกยังถูกวิจารณ์ถึงการใช้มาตรการแยกขังเดี่ยว ที่ซึ่งผู้ต้องขังจะถูกกักขังในห้องเดี่ยวเป็นเวลา ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพจิตอย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังมีรายงานเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่ไม่เพียงพอ สภาพการอยู่อาศัยย่ำแย่ และการเข้าถึงโปรแกรมฟื้นฟูทางด้านสภาพจิตใจที่จำกัด ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของเรือนจำเสื่อมเสียไปอีก การผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ที่รุนแรงในอดีต ความกังวลเรื่องความปลอดภัยที่ยังคงอยู่ และความล้มเหลวในการจัดหาสภาพแวดล้อมที่มนุษย์ควรได้รับ ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในโลก สิบแปด เรือนจำกลางมุมไบ อินเดีย เรือนจำกลางมุมไบ หรือที่รู้จักกันในชื่ออาร์เธอร์โรเจล เป็นหนึ่งในเรือนจำที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงในด้านความเลวร้ายที่สุดในประเทศอินเดีย ปัญหาหลักๆของเรือนจำแห่งนี้ก็คือความแออัดนั่นเองครับ โดยเรือนจำนี้มักจะมีผู้ต้องขังมากกว่า สอง เท่าของความสามารถในการรับรอง การแออัดเกินจำนวนที่ตัวเลขสูงขนาดนี้ ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ไม่สะอาด อาหารไม่เพียงพอ และการดูแลสุขภาพที่ไม่เหมาะสม ซึ่งทำให้ปัญหาสุขภาพของผู้ต้องขัง ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นนั่นเอง เรือนจำแห่งนี้ยังมีชื่อเสียงในด้านการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างโหดร้าย โดยมีรายงานความรุนแรงอยู่บ่อยครั้ง ทั้งจากผู้ต้องขังด้วยกันเอง หรือจากเจ้าหน้าที่ของเรือนจำ มีการทุจริตเป็นเรื่องปกติ ซึ่งมันมีผลกระทบต่อการจัดสรรสิ่งของจำเป็นพื้นฐาน ไปจนถึงการจัดการกับคำร้องเรียนของผู้ต้องขัง การขาดโปรแกรมฟื้นฟู ทำให้ผู้ต้องขังแทบไม่มีโอกาสในการพัฒนา หรือแก้ไขตัวเองได้เลย ปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแออัดเกินจำนวนของผู้ต้องขัง สภาพการอยู่อาศัยที่ย่ำแย่ การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างรุนแรง และการทุจริตในระบบ ทำให้เรือนจำกลางมุมไบกลายเป็นหนึ่งในเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในโลก สิบเจ็ด เรือนจำลาแซงเตฝรั่งเศส เรือนจำลาแซงเตตั้งอยู่ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เป็นที่รู้จักในด้านสภาพแวดล้อมที่น่ากลัว และการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างโหดร้าย แม้ว่าจะเป็นหนึ่งในเรือนจำที่มีชื่อเสียงที่สุดของฝรั่งเศส แต่เรือนจำแห่งนี้ก็ได้มีชื่อเสียงในด้านการแออัดเกินจำนวนของผู้ต้องขังมีเยอะเกินควบคุม ซึ่งส่งผลให้เกิดสภาพการอยู่อาศัยที่ย่ำแย่ ห้องขังมักจะคับแคบและไม่ค่อยได้รับการซ่อมแซมหรือดูแลอย่างดี ซึ่งทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยโรคภัยและความไม่สะดวกสบาย ผู้ต้องขังที่ลาแซงเตได้เล่าถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทั้งจากผู้ต้องขังด้วยกันเองและจากเจ้าหน้าที่ของเรือนจำเอง นอกจากนี้เรือนจำยังมีชื่อเสียงในเรื่องของการขังเดี่ยวที่ยาวนาน ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพจิต ยังมีปัญหาอยู่มากมายเกี่ยวกับการเข้าถึงการดูแลสุขภาพ และสิ่งของจำเป็นขั้นพื้นฐาน ซึ่งทำให้ความทุกข์ทรมานของผู้ต้องขังยิ่งทวีความรุนแรงการรวมกันของปัญหาการแออัดเกินจำนวนสภาพแวดล้อมที่ไม่สะอาด ความรุนแรงและการขาดการดูแลสุขภาพที่เพียงพอ ทำให้เรือนจำลาแซงเต ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในโลก และเน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการปฏิรูประบบเรือนจำของฝรั่งเศสนั่นเอง สิบหก เรือนจำเลสออนเนียนสเตท สหรัฐอเมริกาเรือนจำเลสออนเนียนสเตทตั้งอยู่ในรัฐเวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา เป็นที่รู้จักในด้านสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และการใช้การขังเดี่ยวอย่างเข้มข้น เรือนจำซูเปอร์แม็กแห่งนี้ มักจะรองรับผู้ต้องขังที่ถูกมองว่ามีความเป็นอันตรายสูง จึงเน้นเรื่องความปลอดภัยสูงสุดมากกว่าการฟื้นฟูผู้ต้องขัง ผู้ต้องขังหลายคนต้องใช้เวลา ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อวันในห้องขังเดี่ยวซึ่งเป็นการปฏิบัติที่รู้กันว่าเป็นสาเหตุให้เกิดความเครียดทางจิตใจอย่างรุนแรง เช่น ภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล และการเห็นภาพหลอน มีรายงานถึงการใช้ความรุนแรงเกินจำเป็นจากเจ้าหน้าที่ของเรือนจำ รวมถึงการทารุณกรรมทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งผู้ต้องขังมักจะได้รับการดูแลสุขภาพที่ไม่เพียงพอ และสภาพการอยู่อาศัยที่ย่ำแย่ โดยมักจะไม่สามารถเข้าถึงโปรแกรมการศึกษาหรือการฟื้นฟูได้ การแยกขังอย่างเข้มงวด และการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างรุนแรง ได้สร้างข้อกังวลด้านสิทธิมนุษยชนอย่างมาก การที่เรือนจำเลดออนเนียนเน้นเรื่องความปลอดภัยเหนือการปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรม และการฟื้นฟูของผู้ต้องขัง พร้อมกับรายงานการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมและการใช้การขังเดี่ยวจนเป็นเรื่องปกติ ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเรือนจำที่เลวร้ายและถูกวิจารณ์มากที่สุดในโลก สิบห้า เรือนจำกลางวลาดิเมียร์ รัสเซีย เรือนจำกลางวลาดิเมียร์ตั้งอยู่ในประเทศรัสเซีย เป็นที่รู้จักในด้านสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างทารุณ ก่อตั้งขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด มีประวัติศาสตร์ยาวนานในการขังนักโทษทางการเมือง และผู้กระทำความผิดที่มีความเสี่ยงต่อรัฐบาลสูง เรือนจำแห่งนี้มีปัญหาการแออัดเกินจำนวนอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้เกิดสภาพการอยู่ที่แออัดและไม่สะอาด ส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพแพร่หลายไปทั่วหมู่ผู้ต้องขัง มีรายงานเกี่ยวกับการทารุณกรรมทางร่างกาย และการทรมานจากเจ้าหน้าที่ของเรือนจำ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยมาก สร้างบรรยากาศของความกลัวและความรุนแรง ผู้ต้องขังมักได้รับการดูแลสุขภาพที่ไม่เพียงพอ และมักไม่มีการเข้าถึงยารักษา หรือยาที่จำเป็นได้ การขาดโปรแกรมฟื้นฟูและสภาพแวดล้อมโดยรวมที่แย่ ยิ่งทำให้มีความทุกข์ทรมานของผู้ต้องขังทวีคูณความรุนแรงมากขึ้น การผสมผสานระหว่างความเสื่อมเสียทางประวัติศาสตร์ การละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การแออัดเกินจำนวนและการขาดการดูแลสุขภาพที่เหมาะสม ทำให้เรือนจำวลาดิเมียร์มีชื่อเสียงในฐานะหนึ่งในเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในโลก สภาพแวดล้อมของมันเน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการปฏิรูประบบเรือนจำของรัสเซียนั่นเอง สิบสี่ เรือนจำลาโมเดโล โคลอมเบีย เรือนจำลาโมเดโลตั้งอยู่ในเมืองโบโกตา ประเทศโคลอมเบีย เป็นที่รู้จักในด้านความรุนแรง และสภาพการอยู่อาศัยที่น่าสลดใจครับ เรือนจำแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องการถูกควบคุมโดยแก๊งติดอาวุธ ซึ่งทำให้เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างแก๊งที่เป็นคู่แข่งกันอยู่บ่อยครั้งมาก การมีอยู่ของอาวุธปืนและอาวุธอื่นๆภายในกำแพงเรือนจำยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้กับผู้ต้องขัง ปัญหาการแออัดเกินจำนวนเป็นปัญหาหลัก โดยเรือนจำมักจะรองรับผู้ต้องขังมากกว่าหลายเท่าของความสามารถในการรองรับ การแออัดเกินจำนวนของผู้ต้องขังนำไปสู่สภาพแวดล้อมที่ไม่สะอาด อาหารไม่เพียงพอ และการดูแลสุขภาพที่ไม่เหมาะสม ซึ่งทำให้เกิดปัญหาสุขภาพแพร่หลายในหมู่นักโทษการทุจริตในหมู่เจ้าหน้าที่เรือนจำเป็นเรื่องที่แพร่หลายมาก ซึ่งทำให้กิจกรรมของแก๊งต่างๆเจริญเติบโต และทำให้สภาพแวดล้อมโดยรวมยิ่งแย่ลง การรวมกันของความรุนแรงสุดขีด การแออัดเกินจำนวนสภาพการอยู่อาศัยที่ย่ำแย่และการทุจริต ทำให้เรือนจำลาโมเดโลกลายเป็นหนึ่งในเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในโลกนั่นเอง สิบสาม เรือนจำ Black Dolphin รัสเซีย เรือนจำ Black Dolphin ตั้งอยู่ใกล้พรมแดนคาซัคสถาน เป็นที่รู้จักในด้านสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด เรือนจำแห่งนี้มีชื่อเสียงในการกักขังอาชญากรที่เป็นอันตรายที่สุดของประเทศ รวมถึงฆาตกรต่อเนื่องและผู้ก่อการร้ายโดยเรือนจำดำเนินการภายใต้ระบบที่เคร่งครัดมาก ผู้ต้องขังจะถูกเฝ้าอยู่ตลอดเวลา และมักจะถูกปิดตาขณะที่ถูกเคลื่อนย้ายภายในเรือนจำ เพื่อป้องกันการพยายามหลบหนี ผู้ต้องขังในเรือนจำ Black Dolphin ต้องเผชิญกับการแยกขังอย่างรุนแรง ใช้เวลาส่วนใหญ่ในห้องขังเล็กๆ โดยมีการติดต่อกับมนุษย์น้อยมาก มีรายงานการทารุณกรรมทางร่างกาย และการทรมานทางจิตใจจากเจ้าหน้าที่ของเรือนจำ ซึ่งทำให้เกิดบรรยากาศที่กดดัน และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว การขาดโปรแกรมฟื้นฟูและกิจวัตรประจำวันที่โหดร้าย ยิ่งทำให้ความทุกข์ทรมานของผู้ต้องขังยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น มาตรการรักษาความปลอดภัยที่รุนแรง ร่วมกับการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสม และสภาพแวดล้อมที่โดดเดี่ยว ทำให้เรือนจำ Black Dolphin กลายเป็นหนึ่งในเรือนจำที่น่ากลัวที่สุดในโลก สิบสอง เรือนจำ Black Beach อเควทอเรียลกินี เรือนจำ Black Beach ตั้งอยู่ในเมืองมาลาโบ ประเทศอเควทอเรียลกินี เป็นที่รู้จักในด้านสภาพแวดล้อมการเป็นเรือนจำที่โหดร้าย และการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากมาย เรือนจำแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องการแออัดเกินความจุของผู้ต้องขัง โดยผู้ต้องขังถูกบีบให้เข้าไปอยู่ในห้องขังที่ระบายอากาศได้ไม่ดี และขาดสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐาน สภาพความสะอาดที่ย่ำแย่ ทำให้เกิดการแพร่กระจายของโรคระหว่างผู้ต้องขัง นอกจากนี้ยังมีรายงานการทรมาน การทารุณกรรมทางร่างกาย และการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างไม่เหมาะสมจากเจ้าหน้าที่ของเรือนจำ ซึ่งสร้างบรรยากาศของความกลัว และการข่มขู่อย่างหนักหน่วงผู้ต้องขังมักจะต้องเผชิญกับการคุมขังโดยไม่ผ่านการพิจารณาคดี และถูกแยกขังเป็นระยะเวลานาน พร้อมกับการเข้าถึงตัวแทนทางกฎหมายที่จำกัด การขาดความโปร่งใสของเรือนจำ ยิ่งทำให้ปัญหาต่างๆเลวร้ายขึ้น สิบเอ็ด เรือนจำเมนโดซา อาร์เจนตินา เรือนจำเมนโดซาตั้งอยู่ในเมืองเมนโดซา ประเทศอาร์เจนตินา เป็นที่รู้จักในด้านสภาพการอยู่อาศัยที่เลวร้าย มีการใช้ความรุนแรงมากมาย เรือนจำแห่งนี้ประสบปัญหาผู้ต้องขังอยู่กันอย่างแออัดอย่างรุนแรง โดยผู้ต้องขังจะถูกบีบให้เข้าไปอยู่ในห้องขังที่เล็ก แต่มีผู้ต้องขังอยู่กันเป็นจำนวนมาก การอยู่กันอย่างแออัดนี้นำไปสู่สภาพแวดล้อมความสะอาดที่ย่ำแย่ การเข้าถึงการดูแลสุขภาพที่ไม่เพียงพอและการขาดแคลนอาหาร ซึ่งทำให้ปัญหาสุขภาพของผู้ต้องขังยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ความรุนแรงระหว่างผู้ต้องขังเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะการปะทะกันของแก๊งต่างๆ มีการทะเลาะวิวาทจนเป็นเรื่องปกติ นอกจากนี้ยังมีรายงานถึงการเรียกค่าคุ้มครอง การค้ายาเสพติด และกิจกรรมอาชญากรรมอื่นๆ ภายในเรือนจำอีกด้วย ซึ่งนี่ยิ่งทำให้สภาพแวดล้อมภายในเป็นอันตรายมากขึ้น การทุจริตในหมู่เจ้าหน้าที่ของเรือนจำก็เป็นปัญหาสำคัญเช่นกัน ซึ่งทำให้กิจกรรมผิดกฎหมายต่างๆเติบโตโดยไม่มีการควบคุมอีกต่อไปครับ การขาดโปรแกรมฟื้นฟูที่มีประสิทธิภาพ และสภาพการอยู่อาศัยที่โหดร้ายทำให้เรือนจำเมนโดซากลายเป็นหนึ่งในเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในโลก สิบ เรือนจำ เอ ดี เอ็กซ์ Florence สหรัฐอเมริกา เรือนจำ เอ ดี เอ็กซ์ Florence ตั้งอยู่ในรัฐโคโลราโดของสหรัฐอเมริกา เป็นที่รู้จักในด้านมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด และสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย เรือนจำแห่งนี้รองรับอาชญากรที่อันตรายที่สุด และมีชื่อเสียงในระบบเรือนจำของรัฐบาลกลาง รวมถึงผู้ก่อการร้ายและผู้นำแก๊งอาชญากรรมที่มีองค์กรที่มีบทบาทในอเมริกา สิ่งอำนวยความสะดวกถูกออกแบบมาเพื่อจำกัดการติดต่อระหว่างผู้ต้องขัง โดยผู้ต้องขังจะใช้เวลาถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อวันในห้องขังเดี่ยว ผู้ต้องขังที่ เอ ดี เอ็กซ์ Florence ต้องเผชิญกับการแยกขังที่หนักหน่วง การติดต่อสื่อสารที่ถูกจำกัด และการเข้าถึงกิจกรรมการบันเทิง หรือโปรแกรมการศึกษาที่จำกัด สภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และการขังเดี่ยวที่ยาวนาน ได้รับการวิจารณ์ว่าเป็นสาเหตุที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต ทำให้เกิดอัตราการเกิดภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล และความเครียดทางจิตใจที่เพิ่มขึ้นในหมู่ผู้ต้องขังสภาพของเรือนจำแห่งนี้ได้สร้างข้อกังวลด้านสิทธิมนุษยชนมากมาย และมีการเรียกร้องให้มีการปฏิรูประบบเรือนจำของรัฐบาลกลางสหรัฐอีกด้วยครับ เก้า เรือนจำคามิติ Maximum Security เคนยา เรือนจำคามิติ Maximum Security ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองไนโรบีประเทศเคนยา เป็นที่รู้จักในด้านสภาพแวดล้อมที่น่าสลดใจ และจำนวนผู้ต้องขังมีมากเกินความจุอย่างรุนแรง มันถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับผู้ต้องขังจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย คน แต่เรือนจำแห่งนี้มักจะมีผู้ต้องขังมากกว่า สามพัน คน ซึ่งทำให้เกิดสภาพการอยู่อาศัยที่แออัดและไม่สะอาดอย่างมากอาหารมีไม่เพียงพอสำหรับผู้ต้องขังทุกคน น้ำไม่สะอาด การดูแลสุขภาพไม่ดี ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาภาวะการขาดโภชนาการ และเกิดโรคระบาดอย่างแพร่หลายในหมู่นักโทษ มีรายงานการทารุณกรรมทางร่างกาย และการทรมานจากเจ้าหน้าที่ของเรือนจำ ซึ่งทำให้เกิดบรรยากาศของความกลัวและการกดขี่การขาดสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานและความรุนแรงระหว่างผู้ต้องขัง ยิ่งทำให้สภาพแวดล้อมภายในเรือนจำแย่ลง การทุจริตในระบบเรือนจำยังเพิ่มปัญหาเหล่านี้ โดยมีรายงานการเรียกรับสินบนและการขู่กรรโชกมากมาย สภาพแวดล้อมที่เลวร้าย การละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง และการแออัดเกินจำนวนทำให้เรือนจำคามิติ Maximum Security กลายเป็นหนึ่งในเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในโลก แปด เรือนจำกลางบางขวางไทยแลนด์ เรือนจำกลางบางขวางตั้งอยู่ในจังหวัดนนทบุรีประเทศไทย มีชื่อเสียงที่รู้จักกันในชื่อบางกอกฮิลสตัน แต่กลับไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆตามที่ชื่อนี้บ่งบอก เรือนจำแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องการแออัดเกินจำนวนของผู้ต้องขัง โดยผู้ต้องขังมักจะถูกบีบให้เข้าไปอยู่ในห้องขังขนาดเล็กและคับแคบอย่างมากสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานการดูแลสุขภาพอาจไม่เพียงพอ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาสุขภาพที่แย่ลงในหมู่ผู้ต้องขัง ผู้ต้องขังมักต้องเผชิญกับการถูกใส่โซ่ตรวนเป็นระยะเวลานาน บางครั้งนานหลายปี ซึ่งทำให้เกิดความทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรง เรือนจำแห่งนี้ยังรองรับผู้ต้องขังที่ถูกตัดสินประหารชีวิต ทำให้บรรยากาศภายในเรือนจำยิ่งทำให้กดดันและอึดอัดมากขึ้น เจ็ด เรือนจำโกลดานิจอร์เจีย เรือนจำโกลดานิจอร์เจียเป็นที่รู้จักในด้านการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงและการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างทารุณ เรือนจำแห่งนี้ได้รับการกล่าวขวัญไปทั่วโลกในปี สองพันสิบสอง เมื่อมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำทารุณกรรม ตีและข่มขืนผู้ต้องขัง การเปิดเผยนี้ได้ทำให้เห็นถึงการทารุณกรรมที่เป็นระบบและวัฒนธรรมของความรุนแรงภายในเรือนจำ นอกจากการทารุณกรรมแล้ว เรือนจำแห่งนี้ยังประสบปัญหาการแออัดเกินจำนวนของผู้ต้องขัง และสภาพความสะอาดที่แย่มาก ผู้ต้องขังมักจะถูกบีบให้เข้าไปอยู่ในห้องขังขนาดเล็ก อาหารมีไม่เพียงพอ น้ำสะอาดขาดแคลน หรือการดูแลสุขภาพที่ไม่เหมาะสม สภาพเหล่านี้ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพแพร่หลาย และยิ่งทำให้ความทุกข์ทรมานของผู้ต้องขังทวีความรุนแรงขึ้น การเปิดเผยการทารุณกรรมนี้ได้กระตุ้นความโกรธแค้นจากสาธารณชนและเรียกร้องให้มีการปฏิรูป อย่างไรก็ตาม มรดกแห่งความรุนแรงและการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างไร้มนุษยธรรมยังคงทำให้ชื่อเสียงของเรือนจำแห่งนี้ย่ำแย่อย่างต่อเนื่องนั่นเอง หก เรือนจำบูติก้ารัสเซีย เรือนจำบูติก้าตั้งอยู่ในกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย เป็นหนึ่งในเรือนจำที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศ เรือนจำแห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของการแออัดเกินจำนวนของผู้ต้องขัง โดยผู้ต้องขังมักถูกบังคับให้อยู่กับผู้ต้องขังคนอื่นๆในห้องขังขนาดเล็กและแคบ ซึ่งนำไปสู่สภาพการเป็นอยู่ที่เลวร้าย การขาดการระบายอากาศ การรักษาความสะอาดที่ไม่ดี และการดูแลสุขภาพให้กับผู้ต้องขังที่ไม่ดีเพียงพอเป็นสาเหตุที่ทำให้โรคต่างๆ แพร่ระบาดบ่อยครั้ง เช่นวัณโรคนั่นเองครับ เรือนจำแห่งนี้ยังมีชื่อเสียงในด้านการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างโหดร้าย มีรายงานการทารุณกรรมทางร่างกายและการทรมานจากเจ้าหน้าที่ของเรือนจำ ซึ่งสร้างบรรยากาศของความกลัวและความโหดร้ายอย่างแพร่หลายในหมู่ของผู้ต้องขัง สุขภาพทางร่างกายและจิตใจของผู้ต้องขังเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่กดดัน และสิ่งจำเป็นพื้นฐานที่ไม่เพียงพอ สภาพที่น่าสลดใจของบูติก้ารวมกับการทารุณกรรมและการเพิกเฉยของเจ้าหน้าที่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในโลก ห้า ค่ายกักกันที่ สิบสี่ เกาหลีเหนือ ค่ายกักกันที่ สิบสี่ ตั้งอยู่ในประเทศเกาหลีเหนือเป็นหนึ่งในค่ายกักกันที่มีชื่อเสียงที่สุดและโหดร้ายที่สุดในโลกค่ายแห่งนี้เป็นค่ายกักกันทางการเมืองที่ผู้ต้องขังรวมถึงครอบครัวจะถูกคุมขังเพราะถูกมองว่าเป็นอาชญากรทางการเมืองสภาพแวดล้อมในค่ายนั้นน่าสยดสยองโดยมีภาวะทุพโภชนาการที่รุนแรงการทำงานหนักและการเฝ้าระวังตลอดเวลาผู้ต้องขังต้องเผชิญกับตารางการทำงานที่ทรมานโดยมักจะทำงานในสภาพที่อันตรายและเหน็ดเหนื่อยพร้อมกับอาหารที่มีน้อยทำให้เกิดความอดอยากเป็นอย่างมากการขาดการดูแลสุขภาพยิ่งทำให้สภาพความเป็นอยู่แย่ลงซึ่งทำให้เกิดอัตราการเสียชีวิตที่สูงการทารุณกรรมทางร่างกายการทรมานและการประหารชีวิตต่อหน้าสาธารณชนเป็นเรื่องปกติซึ่งสร้างบรรยากาศของความกลัวและการกดขี่การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างไร้มนุษยธรรมอย่างรุนแรงและความโหดร้ายที่เป็นระบบในค่ายกักกันที่ สิบสี่ ชี้เห็นถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ร้ายแรงในค่ายกักกันของเกาหลีเหนือ สี่ เรือนจำดิยาบากี ตุรกี เรือนจำดิยาบากีตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีเป็นที่รู้จักในด้านสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายและการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงมันก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และได้รับความโด่งดังในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จากการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังทางการเมืองอย่างทารุณโดยเฉพาะผู้ที่มีเชื้อสายเคิร์ดมีรายงานถึงการแออัดเกินจำนวนสภาพความสะอาดที่แย่และการขาดการดูแลทางการแพทย์ การทรมาน การตี และการทารุณกรรมทางร่างกายอื่นๆ จากเจ้าหน้าที่ของเรือนจำเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น ซึ่งนำไปสู่ความเจ็บปวดทางจิตใจและร่างกายที่รุนแรงในหมู่ผู้ต้องขัง การอดอาหารประท้วง และการประท้วงอื่นๆ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อย เมื่อผู้ต้องขังพยายามเรียกร้องในเรื่องต่างๆ จากสาธารณชนเกี่ยวกับความทุกข์ทรมานของพวกเขา มรดกของการทรมานและการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างทารุณในเรือนจำดิยาบากีได้ทิ้งบาดแผลที่ยาวนานในสังคมตุรกี โดยเฉพาะในหมู่ชุมชนเคิร์ด แม้จะมีการปฏิรูปบางอย่างแล้ว แต่เรือนจำดิยาบากียังคงเป็นสัญลักษณ์ของการกดขี่และความโหดร้ายนั่นเอง สาม เรือนจำซิอูดาดบาริออส เอลซัลวาดอร์ เรือนจำซิอูดาดบาริออสตั้งอยู่ในเอลซัลวาดอร์ เป็นหนึ่งในเรือนจำที่มีชื่อเสียงที่สุดและแออัดเกินจำนวนของผู้ต้องขังมากที่สุดในโลก เริ่มต้นสร้างขึ้นเพื่อรองรับผู้ต้องขังไม่กี่ร้อยคน แต่ตอนนี้มีผู้ต้องขังหลายพันคน ทำให้เกิดการแออัดเกินจำนวนอย่างรุนแรง ทำให้มีสภาพแวดล้อมที่แย่ลงอย่างมาก เรือนจำแห่งนี้มีชื่อเสียงในการถูกควบคุมโดยแก๊งอาชญากรรม โดยแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม เป็นแก๊งที่มีอำนาจเหนือเรือนจำนั่นเองครับ ผู้ต้องขังต้องเผชิญกับความกลัวตลอดเวลาเนื่องจากความรุนแรงที่แพร่หลาย การเรียกเก็บเงินที่ไม่ถูกต้อง และการต่อสู้ระหว่างแก๊งอย่างรุนแรง สิ่งจำเป็นพื้นฐานเช่นอาหารน้ำและการดูแลสุขภาพหายากมากทำให้เกิดปัญหาทุพโภชนาการและปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรง การขาดการรักษาความปลอดภัยที่เพียงพอ และการควบคุมจากเจ้าหน้าที่ของเรือนจำ หมายความว่าเรือนจำแห่งนี้ถูกควบคุมโดยผู้ต้องขังนั่นเอง ซึ่งทำให้ความรุนแรงและการละเมิดกฎหมายทวีความรุนแรงมากขึ้น สภาพที่เลวร้ายและความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างไม่สามารถควบคุมได้ในเรือนจำแห่งนี้ ชี้เห็นถึงความท้าทายที่ร้ายแรงในระบบเรือนจำของเอลซัลวาดอร์ สอง ค่ายกักกันกวนตานาโมเบ คิวบา ค่ายกักกันกวนตานาโมเบตั้งอยู่ในคิวบาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในเรื่องการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังและการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง ค่ายแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นโดยสหรัฐในปี สองพันสอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกักขังและสอบสวนผู้ต้องขังว่าเป็นผู้ก่อการร้าย โดยหลีกเลี่ยงการคุ้มครองตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกา ค่ายนี้มีชื่อเสียงในเรื่องการกักขังโดยไม่มีระยะเวลาที่จำกัด และไม่มีการพิจารณาคดี ซึ่งหมายความว่าผู้ถูกคุมขังหลายคนถูกกักตัวมาหลายปีโดยไม่มีข้อกล่าวหา มีรายงานการใช้เทคนิคการสอบสวนที่รุนแรง ซึ่งหลายคนถือว่าเป็นการทรมานเช่นการว่ายน้ำ การให้ผู้ถูกขังอดนอนเป็นเวลานาน สภาพและสถานการณ์ทางกฎหมายที่ไม่ชัดเจนของผู้ถูกคุมขังที่กวนตานาโมเบ ทำให้เกิดข้อกังวลทางจริยธรรมและกฎหมาย ค่ายกักกันนี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่เต็มไปด้วยข้อถกเถียงเกี่ยวกับปัญหาที่กว้างขวางที่เกี่ยวข้องกับสงครามต่อต้านการก่อการร้าย โดยตั้งคำถามสำคัญเกี่ยวกับความยุติธรรม สิทธิมนุษยชน และหลักการตัดสินทางกฎหมายในการจัดการกับผู้ต้องสงสัยให้เป็นผู้ก่อการร้าย หนึ่ง เรือนจำมูฮังการาวันดา เรือนจำมูฮังกาในประเทศลาวันดาเป็นที่รู้จักในด้านการแออัดเกินจำนวนของผู้ต้องขังและสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ เริ่มแรกสร้างขึ้นเพื่อรองรับผู้ต้องขังจำนวนจำกัด แต่ตอนนี้เรือนจำแห่งนี้มีผู้ต้องขังมากกว่าความจุที่ออกแบบไว้หลายเท่า ส่งผลให้เกิดการแออัดเกินจำนวนอย่างรุนแรงครับ ความแออัดนี้นำไปสู่สภาพแวดล้อมที่สกปรก ขาดการดูแลสุขภาพที่เพียงพอ และขาดสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานเช่น อาหารและน้ำสะอาด ผู้ต้องขังจะถูกบังคับให้เข้าไปอยู่ในห้องขังขนาดเล็ก โดยไม่มีพื้นที่พอสำหรับการเคลื่อนไหวนอนหลับ หรือรักษาความสะอาด เรือนจำแห่งนี้มีการระบาดของโรคต่างๆอย่างกว้างขวาง เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่แออัดและไม่สะอาด นอกจากนี้เรือนจำยังได้รับคำวิจารณ์ในด้านการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังอย่างโหดร้าย รวมถึงรายงานการทารุณกรรมทางร่างกาย และการไม่ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนของผู้ต้องขัง ทำให้เรือนจำมูฮังกาเป็นหนึ่งในเรือนจำที่เลวร้ายที่สุดในโลกนั่นเองครับ